ตอนที่หกสิบเจ็ดความพ่ายแพ้ของขอบเขตว่อซวน สีหน้าของเซินถูป้าและคนอื่นๆพลันแข็งทื่อในใจก็เริ่มมีความสงสัยเกี่ยวกับสำนักคังเฉียงขึ้นมา แม้แต่โจซุนเองก็ยังอดที่จะพึมพำออกมาไม่ได้ว่าเป็นไปได้ไหมว่าสำนักคังเฉียงแห่งนี้มีอะไรบางอย่างที่พิเศษ เขาสับสนเป็นอย่างมากเพราะว่ามันแตกต่างจากสำนักคังเฉียงที่เขารู้จักมาเขาไม่รู้แล้วว่าอันไหนคือเรื่องจริง อันไหนคือเรื่องโกหก ถ้าหากสำนักคังเฉียงแข็งแกร่งจริงๆทำไมถึงได้เกิดเหตุการณ์วุ่นวายเมื่อเจ็ดปีก่อนแล้วทำไมหัวหน้าผู้ดูแลตู้รั่วหยุนจึงตัดสินใจทรยศสำนักคังเฉียงและร่วมมือกับหลินไหหยาลัวเยว่านและคนอื่นๆเพื่อปล้นสำนักคังเฉียง ต้องรู้ก่อนว่าระดับการบ่มเพาะของหลินไหหยาลัวเยว่านและผู้นำตระกูลในปีนั้นอยู่เพียงขอบเขตฉีส่วนขั้นที่เก้าส่วนระดับการบ่มเพาะของคนอื่นๆก็อยู่ต่ำกว่าขอบเขตฉีส่วนขั้นที่เก้าทั้งหมดแม้แต่ตู้รั่วหยุนในปีนั้นก็อ่อนแอเป็นอย่างมากอาจจะแข็งแกร่งกว่าหลินไหหยาลัวเยว่านไม่มากนัก ถ้าหากสำนักคังเฉียงแข็งแกร่งจริงๆแผนการของตู้รั่วหยุนหลินไหหยาลัวเยว่านและคนอื่นๆจะประสบความสำเร็จได้ยังไง แต่ถ้าหากสำนักคังเฉียงไม่ได้แข็งแกร่งงั้นอู่โม่เหมาฉางเฟิงและคนอื่นๆทำไมถึงได้แข็งแกร่งได้ขนาดนี้ ก่อนและหลังช่างย้อนแย้งกันสิ้นดีมันดูไม่มีเหตุผลเลย ตอนนี้โจซุนรู้สึกสับสนเป็นอย่างมากและในหัวของเขาก็เต็มไปด้วยคำถามมากมาย น้องโจเซินถูป้ามองไปที่โจซุนและพูดขึ้นมาว่าเจ้ามั่นใจหรือว่าเจ้าสำนักคังเฉียงนั่นอยู่ขอบเขตว่าส่วนขั้นต่ำแม้แต่ศิษย์ก็ยังแข็งแกร่งได้ถึงขนาดนี้ในฐานะเจ้าสำนักแล้วจางอยู่จะแข็งแกร่งขนาดไหนจะอ่อนด้อยกว่าอูโม่ได้หรือ ใช่ว่าความกังวลของเซินถูป้าจะไม่มีเหตุผล เมื่อได้ยินแบบนั้นโจซุนก็ขมวดคิ้วและพูดขึ้นว่าพูดตามตรงหลังจากที่เห็นถึงความแข็งแกร่งของอูโม่แล้วข้าเองก็ไม่มั่นใจเรื่องความแข็งแกร่งของจางอยู่ข้าคงบอกได้แค่ว่าขอบเขตการบ่มเพาะของเขามันต่ำกว่าข้าถึงขอบเขตการบ่มเพาะจะต่ำกว่าแต่มันก็ไม่ได้หมายความว่าจะอ่อนแอกว่าศิษย์สำนักคังเฉียงก็ได้พิสูจน์ความจริงข้อนี้ให้เห็นแล้ว แต่ไม่ว่าจางอยู่จะแข็งแกร่งแค่ไหนทว่าพวกเขาก็มีนักสู้ขอบเขตว่าส่วนขั้นกลางสองคนและขั้นต่ำอีกห้าคน ดังนั้นก็น่าจะเอาชนะได้ไม่ยาก เซินถูป้าขมวดคิ้วและเงียบไปสักพักจากนั้นเขาก็พูดขึ้นมาอย่างช้าๆเราต้องบอกไว้ก่อนล่วงหน้าถ้าหากการตัดสินของเจ้าผิดพลาดไปเงื่อนไขที่เจ้าร้องขอให้สังหารจางอยู่นั้นก็ถือว่าเป็นอันยกเลิก วางใจเถอะหากจางอยู่แข็งแกร่งจริงๆแม้ว่าพวกท่านจะไม่พูดตัวข้าก็จะยอมแพ้ในเรื่องนี้เช่นกันโจซุนถอนหายใจออกมาพร้อมรอยยิ้มที่ขมขื่น ชินเหลียนซุนจ้งเหยียนเหมายี่และคนอื่นๆไม่รู้ว่าต้องพูดอธิบายยังไงเกี่ยวกับเรื่องนี้ ต่อให้สุ่มหยิบศิษย์ของสำนักคังเฉียงออกมาสักคนหนึ่งเด็กคนนั้นก็แข็งแกร่งกว่าพวกเขาที่เรียกว่าเป็นคนใหญ่คนโตของเมืองทะเลทรายแล้วแบบนี้พวกเขายังจะพูดอะไรได้อีก ศิษย์เหล่านั้นเมื่อฉินเหลียนและคนอื่นๆนึกถึงความแข็งแกร่งของอูโม่กับเหมาฉางเฟิงพวกเขาก็อดกระตุกมุมปากขึ้นมาไม่ได้พวกเราไม่อาจเทียบกับพวกเขาได้เลยสักคน ตั้งแต่เมื่อไหร่กันที่ศิษย์ทุกคนในสำนักคังเฉียงได้เปลี่ยนเป็นน่ากลัวแบบนี้ ต้องรู้ก่อนว่าเซินถูกูโจชิงกับคนอื่นๆล้วนเป็นอัจฉริยะจากตระกูลใหญ่ในเมืองไม่ว่าจะวัดกันที่ภูมิหลังหรือความแข็งแกร่งชินเหลียนซุนจ้งเหยียนและคนอื่นๆก็ไม่อาจเทียบพวกเขาได้ ในทุ่งหญ้าโจยี่จ้องมองอู่โม่ด้วยสายตาที่จริงจังความแข็งแกร่งของอู่โม่นั้นทำให้เขาที่อยู่ในขอบเขตว่าส่วนไม่อาจที่จะดูแคลนได้เลย เขาสูดหายใจเข้าลึกๆก่อนจะหรี่ตาลงแล้วพูดว่าในเมื่อเจ้าอยากจะเห็นพลังขอบเขตว่าส่วนงั้นข้าก็จะแสดงให้เจ้าดูตามที่เจ้าต้องการในขณะที่อู่โม่สงสัยเรื่องความแข็งแกร่งแข่งองค์ขอบเขตว่าส่วนตัวเขาเองก็สงสัยเรื่องความแข็งแกร่งของอู่โม่เช่นกันและเขาต้องการที่จะรู้ว่าเจ้าเด็กฉีส่วนขั้นที่เจ็ดหน้าตายคนนี้มีพลังที่แท้จริงแข็งแกร่งเพียงใด ชัดเจนแล้วว่าพลังที่อู่โม่แสดงออกมานั้น เป็นเพียงเศษเสี้ยวเดียวของพลังทั้งหมด เขาสงสัยว่าถ้าหากอู่โม่ใช้พลังทั้งหมดออกมา มันจะเป็นอย่างไร วินาทีต่อมาโจยี่ได้โคจรลมปราณในตัวลงไปที่ฝ่าเท้าก่อนจะพุ่งเข้าไปหาอู่โม่ราวกับลูกธนูพลังอันน่ากลัวของขอบเขตว่าส่วนประตูออกมาจากร่างกายของเขาพลังนี้แข็งแกร่งยิ่งกว่าพลังที่อู่โม่แสดงออกมาและยังทำให้ผู้คนรู้สึกหายใจไม่ออก แค่พลังเพียงเสี้ยวเดียวก็ทำให้เซินถูกูโจชิงและคนอื่นๆที่อยู่ใกล้ต้องหน้าซีดตัวสั่นขึ้นมา ส่วนอูโม่ที่รับพลังส่วนใหญ่โดยตรงก็รู้สึกกดดันในระดับหนึ่งลมปราณบริสุทธิ์ที่โคจรอยู่ในร่างก็เริ่มติดขัดขึ้นมา พลังของขอบเขตว่าส่วนน่ากลัวจริงๆแววตาของอูโม่แข็งทื่อเล็กน้อยแม้ว่าพลังที่เขาแสดงออกมาก่อนหน้านี้จะแข็งแกร่งกว่าโจยี่แต่เมื่อโจยี่ปลดปล่อยพลังทั้งหมดออกมาลมปราณของโจยี่ก็แปรเปลี่ยนเป็นความกดดันทำให้เขายากที่จะแสดงพลังออกมาได้ ลมปราณของนักสู้ขอบเขตว่าส่วนมีพลังสะกดข่มนักสู้ขอบเขตชีซวนโดยกำเนิด โชคดีที่เขาได้บ่มเพาะทักษะจีอูทำให้ลมปราณของเขาบริสุทธิ์เป็นอย่างมาก แม้ว่าพลังของโจยี่จะสามารถสะกดข่มเขาได้แต่ผลของมันก็มีจำกัดหากเปลี่ยนเป็นนักสู้ขอบเขตชีซวนคนอื่นๆเกรงว่าคงโดนพลังนี้สะกดข่มลมปราณของตัวเองและไม่อาจโคจรลมปราณได้สุดท้ายก็ถูกสังหารไปอย่างน่าสังเวชโดยที่ไม่อาจจะต่อสู้ได้